สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับศศิปกาพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้เป็นลัคนาราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ พี่กุมนะคะ เป็นช่วงที่พี่กุมเสียเงินบ่อยนะคะ เก็บเงินไม่อยู่นะคะ แล้วก็บางท่านก็มีปัญหาการเงินก็คือ เงินไม่พอใช้นะคะ บางท่านเปลี่ยนงานออกจากงานย้ายงาน หรือว่าญาติผู้ใหญ่ป่วยหรือสูญเสียญาติผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่กุมก็ยังต้องบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีนะคะ เพราะมีโอกาสที่แบบเงินไหลเข้าแล้วเงินไหลออกเร็วอะค่ะ ก็เลยทำให้พี่กุม ต้องบริหารจัดการด้านการเงินให้ดีนะคะ ไม่นั้นการเงินจะมีปัญหาได้ค่ะ แล้วต้องระวังเงินหายด้วยนะคะ บางท่านช่วงนั้นญาติผู้ใหญ่ป่วย หรือบางคนก็สูญเสียญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ดังนั้นก็ ควรที่จะ ให้เวลากับญาติผู้ใหญ่ หรือว่าซื้อของไปฝาก หรือว่าใช้เวลาร่วมกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับพี่กุม จะได้มีเวลาได้จะได้ใช้เวลากับคนที่เรารักหรือผู้ใหญ่ที่เรารักนะคะ บางท่านก็มีโอกาสได้เปลี่ยนหัวหน้างานค่ะ ทีนี้เราก็มาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานของพี่กุมนะคะ การงานของพี่กุมก็ส่วนใหญ่ในช่วงของต้นปีพี่กุมก็ต้องลงมือหรือจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองเป็นหลักนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่จะห่างหายไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือคุณเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นคุณจึงต้องดำเนินการและจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองค่ะ แต่ ในช่วงของเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะ งานของพี่กุมดีขึ้นนะคะ การเงินของพี่กุมก็ดีขึ้น บางคนเงินเดือนขึ้นนะคะ หรือว่า ทำธุรกิจแล้วก็มีผลกำไรที่ดีค่ะ บางคนเปลี่ยนงานก็ได้ ได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นกว่าที่เก่าอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่บางท่านมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ ตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปนะคะ จนถึงกันยาก็มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ แล้วก็ ผู้ใหญ่ให้โอกาสดีๆ สนับสนุนมีโชคลาภด้วยนะคะ ช่วงนั้น ก็ถือเป็นช่วงที่ดีสำหรับพี่กุม ดังนั้นพี่กุมควรที่จะขยันแล้วก็ หาโอกาสสร้างเงินให้กับตัวเองนะคะ เหมือนถ้าทำธุรกิจก็ต้องพยายามแบบเอาชนะใจตัวเองให้ได้ก็คือพยายามหาช่องทางติดต่องานเพื่อที่จะขยายงานของเรานะคะ ก็จะทำให้พี่กุมได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินค่ะ ค่ะ ช่วงนั้นก็ ทีนี้ ในเรื่องของการเงินก็การเงินของพี่กุมก็บอกแล้วว่าการเงินดีขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปสามารถเก็บเงินอยู่นะคะ แล้วก็ มีโอกาสดีๆทางด้านการเงินก็มีโชคลาภด้วยนะคะ มีโชคลาภด้านการเงินใครติดต่อซื้อขายอะไรไว้ก็ประสบความสำเร็จในช่วงเมษายนเป็นต้นไปจนถึงกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรัก ความรักของพี่กุมนะคะ คนโสดนะคะ ในช่วงของเมษายนเป็นต้นไปมีโอกาสเจอคนถูกใจนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับพี่กุมบางคนก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานด้วยนะคะ ในช่วงของเมษายนจนถึงกันยายนสำหรับคนที่ว่าได้คบกันมา แล้วก็ไม่ได้เลิกลาในช่วงที่ผ่านมาก็มีโอกาสที่จะได้ตกลง แต่งงานกันนะคะ หรือว่าคนที่ถ้าโสดก็ดูๆไปแล้วยังไม่ได้สารภาพรัก หรือไม่ได้ตกลงคบก็มีโอกาสได้คบกันในช่วงของเมษายนถึงกันยาของปีหน้านะคะ ค่ะ ก็ถือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นปีที่ดีสำหรับพี่กุมในหลายๆเรื่องนะคะ ก็ ขอให้ อ่า ให้พี่กุม เอา ผ่านพ้นช่วงเวลาในช่วงของปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ต้นปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปให้ได้นะคะ แล้วพี่กุมก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขกับชีวิตนะคะ อ่า วิธีทำบุญเสริมดวงสำหรับพี่กุมนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีโอกาสก็บริจาคหนังสือ บริจาคทุนการศึกษา หรือปฏิบัติธรรม หรือบวชนะคะ ถ้ามีโอกาสได้บวชก็บวชในช่วงของปีปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อด้วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงปีใหม่ก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นการเสริมดวงของพี่กุมจะทำให้พี่กุมแบบพบเจออะไรที่ดี มีโชคลาภ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นก็ มีโอกาสก็ไปปฏิบัติธรรม ถ้าไม่ได้ได้ไปบวชก็ไปปฏิบัติธรรมเป็น สองสาม วัน หรือไม่ก็ฟังเทศน์ฟังธรรมฝึกสมาธิ ค่ะ หรือไม่ก็ให้ทุนการศึกษาร่วมสร้างโรงเรียน บริจาคอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับพี่กุมและก็เป็นการเสริมดวงทางด้านการเงิน แล้วก็ จากผู้ใหญ่หรืออะไรหลายๆอย่างสำหรับพี่กุมด้วยนะคะ ค่ะคำพยากรณ์นะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่าน สนใจตรวจดวงชะตาสามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจศศิปกาพยากรณ์หรือทาง ศูนย์ หก สี่ สี่ สอง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ แซด เอ สอง หก สี่ สอง ค่ะ ฝากไลค์ ฝากแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ